โอ้ลืมบอกไปครับสำหรับน้องวงเดือน เสริมให้แล้วกันอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะครับคือ เมื่อ สมมติอันนี้เป็นในแปลงนะครับเพราะเมื่อกี้ผมพูดผิดไปไม่พูดผิดหรอกคือผมเอาไปพูดถึงเอาไปเป็นอยู่ในภาชนะย้ายเข้าไปในโรงเรือนได้ กรณีของคุณวงเดือนเนี่ยมันอยู่ในแปลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียบในแปลงแล้วเนี่ย เมื่อทำอย่างที่บอกเสร็จนะครับให้หากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ทำเป็นถุงนะฮะถุงกล้วยแขกครอบหรือว่าไม่ต้องเป็นผืนก็ได้ครอบไป ครอบ ครับ แล้วก็ใช้สเตปเปิลนะครับเย็บ หรือใช้อะไรก็ได้เย็บไม่ให้ถุงเนี่ยได้รับแสงโดยตรงนะครับ เย็บให้เสร็จ แล้วก็45วัน50วันเราเข้ามาเปิดดูถ้ายังไม่ติด หรือยังไม่ปลิยอดเนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อน ปิดไว้ได้ คืออย่าให้โดนแดดนะครับถ้าโดนแดด เสียหมดนะครับ ทำอย่างนี้ทั้งแปลงนะครับถ้าเกิดคุณวงเดือนทำในแปลงอ่ะ อย่าให้โดนแดดคือจะเป็นใบตองก็ได้ครับแต่ผมจะเป็นส่วนมากผมจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะ ถ้าติดปุ๊บ ติดช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดดูช่วงเย็นผมก็ กรีดหน่อยกรีดให้เป็นช่องนะฮะให้มีอากาศเข้าออก ก็คือเหมือนกับการเรียกว่าการทำ hardening แบบหนึ่งนะครับคือให้กิ่งพันธุ์เนี่ยปรับตัวกับสภาพแวดล้อมภายนอกพอ ทิ้งไว้สัก 2-3 วันก็ค่อยเปิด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  ค่อยๆเปิดครับอาจจะทำสัก3วันนะครับเปิดค่อยๆเปิดเปิดแล้วก็เปิดหมด ควรทำช่วงเย็นนะครับถ้าทำช่วงกลางวันเนี่ยความชื้นกับความร้อนจะสูง ความชื้นจะน้อยความร้อนจะสูงเพราะงั้นกิ่งพันธุ์มีโอกาสเสีย ควรทำช่วงเย็นๆแดดพลบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ จะได้ <coughs> จะประสบผลสำเร็จได้ง่ายหน่อยก็ต้องระวังครับเรื่องความร้อนกับความชื้นเท่านั้นเองนะครับที่มีปัญหาแล้วก็แสงอย่าให้เข้าช่วงที่เราห่อไว้ต้องดู จะเหนื่อยนิดนึงถ้าทำในแปลงนะแต่ถ้าเกิดทำในภาชนะแล้วก็ไปเก็บไว้ใน โรงเรือนจะง่ายกว่าแต่ว่าถ้ากรณีถ้าทำในแปลงก็ทำได้นะครับที่ chai tayang ก็มีทำหลายท่าน ลุงแก้วก็ทำนะครับก็คือปลูกในแปลงแล้วก็ เอาไปเปลี่ยนยอด โอเคนะครับเมื่อกี้ขอโทษทีฮะลืมไปนิดนึงลืมบอกไปครับโชคดีครับ